สวัสดีครับ พี่น้องท่านที่เคารพครับจะเจอกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะกับ นิทานก้อมสนุกสนานไปกับเรื่องชีวิตชาวไร่ชาวนาอีกคือเก่านั่นละ นะครับเรื่องย่ากับลูกใภ้ไปไฮ่ไปนานี่แหละยังบ่ทันแล้วอยู่ ผู้ย่าถามลูกไผ่ว่าเขาเกิดอยู่ไสนางเพิ่นว่า ลูกไผ่กับลูกไผ่เป็นคนไทยที่เนี่ย ผู้ลูกไผ่ให้คำตอบว่าเขาเกิดอยู่ในกองว่าซั่น ห้วยว่าซั่นผู้ย่าว่าอยากให้ลูกไผ่ตอบว่าเขาเกิดอยู่นา บ่ได้ดอก มื้ออื่นสิพาไปนาอีกซะดอกว่าซั่นว่า ยังเป็นห่วงไฮ่ห่วงนาอยู่ผู้เป็นย่าก็ได้ เพราะ หญ้าก็หลายหกก็หกบ่อยากไปพาลูกไผ่ไปลกหญ้าเขา มาละมาให้มาหน้าเอาหลานมานำคือเก่า
หลาย เอ้า หน้าขาดโศกตัวนี้มามามา ไปอัดไว้ไปอัดไว้ไป แมง โอ้ย คันแท้ขาดบักกวางเลยมันขึ้นฝนตกแห้งตัวนี้ กูบอกมึงมาเบิ่งก่อนแม่มึงก็บ่มา ไปปั้นบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดเสียวดินใสบัดนี้คือมันเป็นจังซี่ ลำบากลำบนเฮ้ย
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย
เนี่ย มันคือซี่คักซี่แน่แท้
นั่นแหละย่านั่นแหละ ถูกแล้วย่า
เอาบัดนี้มึงเฮ็ดซอยดูบัดนี้ ยับยับหนียับหนี มันเซินไก่กินไก่
อะไรนะย่า เสิร์นใกล้กินไก่
ให้มึงบอกลูกไปไกลๆมันเซินขึ้นสูงๆมันสิไปซับหัวลูกบอกมันออกไปไกลๆพุ่นเด้อ ว้าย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 ยับมาบอกตะเขามันบ่แม่นตัวนี้ นี่ โอ้ยมึงสมาเฮ็ดเทละเม็ดเถอะเนาะมันสิแล้วเป็นบ่เนาะมื้อนี้ มึงก้นเอาหลายๆเนี่ยเป็นหยังกันนี่
มันได้แค่นี้เนาะ
มึงคือเฮ็ดย่านมันเจ็บแท้ฮะนี่ มึงเฮ็ดแห้งๆกว่านั้นบ่ได้เด้
ก็มันกระเด็น
โอ้ยมันกระเด็นอีหยังอีกบาดนี่
โอ้ย ก็มันฟ่งเนาะ
โอ้ย
มันก็ไม่อยากจะเปี้ยนเนาะ
กูบอกว่านี่ล่ะ ก้นให้มันได้เต็มบาทบักโจก คันสั้นอยู่นี่เบิดมือมึงสิแล้วบ่ โอ้ยบ่มีเน่าสิแวว
แม่นยังงานเงาสิแวว
ยากับบ่มีแนวสิเว้ากับแม่อีหลานี่ล่ะเอ็นย่านย่านเปลี่ยน
โอ้ยย่าเหาคิ้วแล้วล่ะ
อ้าวเฮาขิวอีหยังมึงอีก
ก็หิวข้าวไง
โอ้ มันก็ฮู้จักเว้าแท้เนาะ บางดูหญ้าเขาโหกเอิงตึงอยู่เนี่ย มาเฮ็ดมาเฮ็ด นี่ล่ะ ตั้งแต่ขี้ดำแล้วบาดนี้หญ้ามันท่วมได้บาดนี่ เอามาหอบขึ้นไปเพีย โอ้ยไปลกหยังวะนั่น หญ้าลกแล้วมองหันน่ะ แค่มองมันหอกอ่ะนี่ล่ะเฮ็ดหน้านั่นน่ะ มันไม่ได้เกิดอยู่ในกอง เนี่ยเจ้าสิได้กินลกหญ้าลกยุ่งออกเขาจังสิขึ้น อีกจักหน่อย มันก็ออกห่วง คันคนอีสานเขาเอิ้นว่ามันถอก มันถอกมันถอกเราคือคนนั่นก็ว่าเขาออกล่วง คนไทยน่ะ ได้ยินบ่เว้านี่
ได้ยินจ้ะ
ได้ยินพี่แม่ต้นหญ้าแม่บ่ต้องย่านน้ำถือกดอก บ่ย่านขี้ตมแปดติ เสียสิได้กินเสียสิได้หนึ่งขาวๆใส่กล่องนี่มันต้องเป็นจังซี่ล่ะ เอาหญ้าบ่ได้ก็บ่งามบ่ได้เกี่ยว อีกจักหน่อยมันออกห่วงมามันก็สิแก่เฮาก็สิได้มาเกี่ยว จำได้บ่
แล้วก็เอา
ฟังบ่หู
จ้า
เอ
แล้วก็เอามาอัน
้ ยเนาะ โรคหญ้าก็ว่ามันคนป่วย ฟังดูน่ะมีแต่ต้นบักใหญ่เพีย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 หญ้าเฮ็ดล่ะ
แล้วก็
มันหญ้าด้วยนี่เอาขึ้นไป โอ้ยสมชื่อว่าลูกไผ่ไทยเนาะ มามามาเพีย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  หลายคักหลายแน่ เอาออกไปนี่ล่ะ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คันเฮาบ่ลกหญ้าออกมันท่วมเขามันก็บ่เป็นหมากเป็นห่วง คันเฮ็ดแล้วบ่แม่นว่าสิใส่แตะปุ๋ย อย่างเดียวพูดอ่ะจักก็หญ้าหยังต่อหญ้าหยัง เอามันออกไปแล้วมันก็สิงามขึ้น ห่วงมันก็สิใหญ่เฮาก็สิได้ข้าวหลาย ได้ข้าวไปใส่เหล้า ใส่เหล้าแล้วก็ตักลงมาสี คือย่าเว้าให้ฟังนั่นตอนลกกาดำนานั่นล่ะ ตอนนี้มันคือกันกับตอนลกบ่บาดนี้ คือบ่นี่
ว่า
กับตอนดำ
ยากเนาะย่าเนาะ
มันบ่ยากดอกมันก็ยากก็ธรรมดาล่ะเพื่อปากเพื่อท้องเฮา ปากท้องเฮาถ้าลองบ่มีของแนวนี้ เฮาก็อยู่บ่ได้เด้ลูก หั่นล่ะ หาแต่นั่นมาก็บอกลูกบอกหลานสอนลูกสอนหลานไปต่อๆการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ เพื่อชีวิตของเฮาของลูกของหลาน คันบ่มีข้าวกินนี่เฮากินแนวอื่นมันบ่แล้วข้าวเด้ มีข้าวบ่มีกับก็บ่เป็นหยังขอให้มีเกลือจ้ำก็ได้ เข้าใจบ่
จ้า
เออสอนง่ายเติบอยู่ดอกเว้ย จ้าจ้ามันก็เฮ็ดนำดีอยู่ดำนามันก็ดำเป็นอยู่ บักทิดก็ไปทำแต่งานกรุงเทพกรุงไทย ปล่อยให้ตาแม่กับลูกไผ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นี่แหล้ว นาย เงินก็ส่งมาบ่พอสิได้กินได้อยากจักมันอยากไปเฮ็ดหยัง แม่ว่าบ่ให้ไปให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดนาซอย นี่ล่ะมันลำบากจังซี่ล่ะคัน ผัวบ่อยู่นั่นน่ะ เอาอีหล่าค่อยเฮ็ดไป ค่อยแกะค่อยไงเฮาสิได้ตอนค่ำดอก บ่ทันได้หอบขึ้นเอา <laughs> โอ้โอ้โอ้ถึกหัวลูกซะเนาะ เบิ่งในเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ผู้ย่าถามลูกไผ่ว่าเขาเกิดอยู่ไสนางเพิ่นว่า ลูกไผ่กับลูกไผ่เป็นคนไทยที่เนี่ย ผู้ลูกไผ่ให้คำตอบว่าเขาเกิดอยู่ในกองว่าซั่น ห้วยว่าซั่นผู้ย่าว่าอยากให้ลูกไผ่ตอบว่าเขาเกิดอยู่หน้า บ่ได้ดอก มื้ออื่นสิพาไปหน้าอีกซะดอกว่าซั่นว่า ยังเป็นห่วงไห้ห่วงหน้าอยู่ผู้เป็นย่าก็ได้ ว่า หญ้าก็หลายหกก็หกบ่อยากไปพาลูกไผ่ไปลกหญ้าเขา มาละมาให้มาหน้าเอาหลานมานำคือเก่า กันมาเบิงไห้เบิงหน้าผู้ย่าก็เลยบอกว่านี่ล่ะเขามันเกิดอยู่นี้ มันบ่ได้เกิดอยู่กองดอกว่าซั่นเกิดอยู่น้ำหน้าเฮานี่ล่ะ ฤดูกาลเดือน10มาฮอดนี่ก็ฤดูกาลเขากำลังสิสวยสิแหลม ผู้ย่าก็ลงโลกผู้ลูกไผ่ก็ยืนเบิ่งอยู่คันเทหน้าเอาตายแล้วบัดนี้ มาไทแม่ เพราะว่า คือบ่ลงมาเฮ็ดนำแม่เฮ็ดนำย่าไทแม่ย่าพาเฮ็ดอยู่เนี่ยลูกไผ่ว่าเอา คอยลงไปเนี่ยต้องยองๆเนาะคนไทยเนาะ ยองๆลงไปซะแล้วก็ยองๆลงไปยืนอยู่ไว้ถ้าหับแต่เมื่อย่าล่ะผู้ย่าก็อธิบายให้ฟัง มันสิไปเกิดอยู่ในกองจะได้เข่านี่ล่ะ เกิดอยู่น้ำทงน้ำทานี่ล่ะเข่าว่าซั่นอยู่ให้หน้าเฮาปักดำเอาไว้เนี่ยเขาเกิดขึ้นมา ขันมาเบิ่งแล้วขันมันหญ้าท่วมกะโหลกไปจังซี่แล้วว่าซั่นบอกลูกไผ่ โลกขึ้นมาก็เอาขึ้นกันนะพวกหญ้าก็อ้ายมากไม้เนาะหญ้าไข่เขียดหญ้าไข่อึ้งหญ้าผือน้อย หลายเรื่องหญ้านี่ก็ได้มากมีต้นงาสร้างกระพองนั่นเที่ยวโลกขึ้นมาผักกะโตว่ากระพองนั่นแต่ว่าหน้าทงไหนมีผักกะโตว่าอย่าไปโลกด้วยเลยนะอันนั้นนะเขาเรียกว่า เป็นปุ๋ยนะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยอย่างดีนะเรียกว่าสลายนะผักกะโตว่านะเป็นสลายเป็นปุ๋ย ย่ายเนี่ยก็ลกพวดพาดเพราะว่าอยากให้หน้าแป่นเนาะอยากได้ห่วงเขาใหญ่เพิ่นว่า ชีวิตชาวนาก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเฮ็ดไปน้ำ เรื่องข้าวก็เกิดน้ำหน้าล่ะปักดำขึ้นมา ยากต้องเที่ยวมาเบิง ขันหน้าแปลงใดให้ใดบ่มีน้ำขังมาสั่นก็หญ้าเกิดดิ ขันหญ้าเกิดก็บ่ได้กินข้าวเลยบัดนี้ข้าวมันก็ขึ้นบ่ได้ ก็ต้องมาโลกคือหญ้ากับลูกไผ่จังซี่ล่ะ พอยกหญ้าแล้วบอกลูกไผ่แล้วก็นี่ล่ะ ชีวิตชาวนามันลำบากจังซี่
มาเบิ่ง
ส่วนสามีก็บ่อยู่ดิเนี่ยมักหักกันมาแล้วกัน แต่งงานกันแล้วก็เอาลูกไผ่มาอยู่นำย่า ส่วนสามีก็พูดละไปเหตุการณ์เหตุงานต่างๆ ผู้ลูกไผ่ก็เลีกบ่ได้แหละเนาะมันเลือกก็บ่ได้เลือกสามี ฮักแพงกันได้เนื้อได้หนังกันมาแล้วก็มาอยู่นำกันฮักแพงกันไปเพิ่นว่าตกหมูแห้งเป็นแห้งตกหมูกาเป็นกาแม่นสิเรียนมาบ่ได้ทำงานก็ต้องเฮ็ดนาไว้ก่อน คือเป็นอาชีพหลักเพื่อจะได้เป็นความรู้ในพื้นฐานกันต่อไป หาลูกไผ่กับเบิ้งวิธีการเฮ็ดโอ้จังที่ตัวน่ะเข่าต้นเข่าก็งาม เป็นหน้าภาพภูมิใจซะละเอาขึ้นมาคันแท้หน้าล่ะ ป้า แต่เว้นก็ใกล้สิค่ำลงมาซะแล้วผู้ย่าก็ป้าป้า ย่าสิพาไปซิดเอาปลาเมียกินว่าซั่นให้นี่คือสิบ่มีดอกพุ่นไปซิดเอาให้เขางามๆพนาพาหลานน้อยไปแล้ว ได้เบ็ดก็ไปซิด เบ็ดจังไดกับปลาก็บ่กินแล้วแนวเบ็ดบ่เสียบเงียเนาะซิดลงไปผู้เฒ่าเนาะหลานน้อยว่าว้ายย่าคือบ่ใส่เงียแน่ว่าซั่น เพราะเอาเงียแม่งดวงใส่เท่านั้นแหละเนาะผู้หลานน้อยนี่ซิดลงไปตึ๊บปลาถึกเบ็ด ดิ้นเงาเงาเงาขึ้นมาโอ้ยหลานน้อยทั้งกระโดดโลดเต้นทั้งกระโดงกระเลงเนี่ยเด็ก
ดึงลูกดึงดึงดึง
โอ้
น้อยเนาะเห็นปลา
ยบ่ได้ซ้ำ
แต่เก่าเด็กน้อยแต่กี้คันใดจับปลาถึกเบ็ดแล้วแล่นขึ้นเถียงหน้าเด้
เอาไปตรง
แล่นไปอ่างเพราะนั้นแล่นไปอ่างนี่อันนี้ไข่ยยาไปนํ
โอ้โห ไปยาไปยา
จับปลาใส่คลองว่าซั่นว่าตัวเดียวพ่อกินบ่ว่าซั่น เอาซิดเบิ่งอีกกันนะอีลาพะนะซิดอีกเนาะอ้าว ซิดไปได้อีกเหรอตัวที่สองอีกโอ้ เอาละเอาละเอาละพ่อกินละว่าซั่นว่า ไปกินแรงเฮาได้กินแรงแล้วว่าซั่นปลาใส่ของละปลาแต่เว้นคำละละแดดร่มร่มตกเมียบ้านว่าซั่นนี่คือชีวิตชาวนาครับ
พ่อละไปไป
เขามันก็บ่ได้เกิดอยู่กองดอกมันก็เกิดอยู่ทงหน้านี่ล่ะ
แม่งแล้วมื้อนี้มา
หลังจากปักดำเรียบร้อย
สบายแล้วล่ะ
เริ่มสวยลุ่มม่านไปแล้วก็เขาก็ตั้งท้องก็มากก็ถอกออกมาเป็นห่วงงามๆ ในช่วงออกพรรษาเนี่ยเขากำลังน้วยเฮ็ดพ่อเขาเมาเริ่มงามเริ่มแย่งก็ไม่ก็เหลืองกล้วยเหลืองกล้วยกันมาแล้วก็เอาแล้วเริ่มแก่ตัวละเดือนพฤศจิกาเนาะก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันก็จังนี้ล่ะชีวิตชาวนานะครับจึงได้เข้ามากขึ้นสู่เหล่าสู่ยุ่งและไปสีไปตามมาหนึ่งใส่หวดงามๆก็เป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้ามันก็เข้าคือกันเนาะ นะครับขอได้ความขอบคุณกับพี่กำน้องคุณที่ฟังรายการชมรายการเกี่ยวกับเรื่องชีวิตชาวนานะครับนี่สำหรับมื้อนี้ขอได้ความขอบคุณสวัสดีครับ
อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกันนะ โอ้โอ้บาย <laughs> ไปละ